สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อเก้า หรมและครนของจำนวนสองจำนวนเป็น สี่สิบสอง และ ห้าร้อยแปดสิบแปด ตามลำดับ ถามว่าถ้าจำนวนหนึ่งเป็น สองร้อยเก้าสิบสี่ อีกจำนวนหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะคะ จากหลักการคือหรม คูณด้วย ครน จะเท่ากับ A คูณ B เมื่อ A กับ B เป็นสองจำนวนใดๆนะคะ หรมเท่ากับ สี่สิบสอง คูณด้วยครนคือ ห้าร้อยแปดสิบแปด เท่ากับ ผลคูณจำนวนหนึ่งเป็น สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ถามว่าอีกจำนวนหนึ่งเป็นเท่าใดนะคะ เพราะนั้นเราก็แก้สมการ เพราะฉะนั้น B ซึ่งคืออีกอีกจำนวนหนึ่งก็คือ สี่สิบสอง คูณ ห้าร้อยแปดสิบแปด หารด้วย สองร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับ แปดสิบสี่ ตอบข้อสี่